อาจารย์พลุกโหราศาสตร์ชื่อดังทํานายเกี่ยวกับการกลับมาของท่านอน้นพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นโดยอาจารย์พลุกได้ทำนายไว้ว่าการที่ท่านอ้นกลับไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นดวงท่านอ้นเป็นไปในทิศทางดวงที่ค่อนข้างเข้มแข็งมากเพราะมีดาวเกษตราธิบดีอยู่หลายดวงจริงๆแล้วเชื่อมโยงกับคุณแม่ของท่าน คือท่านผู้หญิงสุจาริณีการที่ท่านอ้นกลับไทยก็แปลว่าดวงท่านผู้หญิงสุจาริณีขึ้นด้วยเราก็ต้องมองย้อนไปการที่ท่านลีภัยไปสิ่งสำคัญเลยของการมีชีวิตสามีภรรยาเมื่อเลิกกันแล้วเป็นอื่นแต่บุตรก็ดีบิดามารดาก็ดีโบราณว่าตัดไม่ตายขายไม่ขาด การที่ท่านอ้นได้กลับมาไทยหรือดวงท่านผู้หญิงสูจาได้นีขึ้นอาจจะตีความได้ว่าดวงพระพันปีอ่อนลงเพราะฉะนั้นจะทายเป็นสองมุมมุมหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพของพระพันปีมุมหนึ่งอาจจะทายว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงประเทศบ้านเมือง เชื่อมโยงกับสถาบันการเปลี่ยนแลงใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับคนที่มีดาวเกษตราที่ปฏดิเยอะๆแบบนี้มักจะเป็นไปในรูปแบบที่ค่อนข้างจะสงบค่อนข้างจะราบเรียบมีแบบแผนจะไม่ค่อยมีความรุนแรงแต่ถ้าจะมีความรุนแรงเพราะว่าดวงคนอื่นอันนี้ไม่แน่ โดยเมื่อวันที่7กรกฎาคม2566วัสนานานุวมผู้สื่อข่าวชื่อดังได้มีการรายงานว่าท่านอน้นวัชเรศรวิีวัชระวงศ์พระราช,ชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกลับประเทศไทยเป็นครั้งแรกพร้อมกับปีภาพของท่านอน้นที่สนามบินสุวรรณภูมิโดยมีคนไทยบางส่วนมารอต้อนรับ ครั้งนี้วาสนานณน่วมเผยว่าการกลับประเทศไทยของท่านอ้นวัชเรศนนั้นเป็นข่าวมาระยะหนึ่งแล้วสำหรับคนไทยในหมู่คนไทยในสหรัฐอเมริกาและหลังจากนี้น่าจะมีเรื่องดีๆตามมา ท่านอ้นกลับไทยประชาชนปลื้มปิติทักทายม่ถือตัวโดยการเดินทางมาประเทศไทยของท่านอน้นอายุ42ปีโอรสคนที่สองในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งยังดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชากุมารสร้างความปลากปลื้มให้กับคนไทยในครั้งนี้ ทั้งนี้เมื่อวันที่7สิงหาคมในโลกโซเชียลก็มีการเผยแพร่พรคลิปวิดีโอยาวประมาณ30วินาทีในโลกออนไลน์ขณะที่ท่านอน้นเดินออกมาในช่องทางเดินของผู้โดยสารขาเข้าสนามบินานานาชาติสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการมีคนไทยจำนวนหนึ่งไปรอรับโดยท่านอ้นยกมือไหว้ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มพร้อมกล่าวว่าขอบคุณมากๆครับอย่างไม่ถือตัว โดยต่อมาในช่วงเช้าวันที่7สิงหาคมท่านโอนก็เดินทางไปกราบสมเด็จพระสังฆราชที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม จากนั้นเดินทางต่อไปสาการะสารหลักเมืองเสร็จแล้วเดินทางต่อไปยังวัดพระศรีรัตนาส,สดารามและวัดหงรัตนารามราชบวรวิหารแต่ละสถานที่ที่ไปก็จะมีประชาชนที่ทราบเรื่องได้เข้ามาขอถ่ายภาพท่านอ้นก็ร่วมถ่ายภาพกับประชาชนอย่างไม่ถือตัวและเป็นกันเอง ท่านอ้นเป็นโอรสคนที่สองของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกิดเมื่อวันที่27พฤษภาคม2524มีพี่น้องประกอบด้วยท่านอ้วนจุทาวัตวิวัชรวงศ์พี่ชายคนโตมีน้องชายอีกสองคนได้แก่ท่านอองนายแพทย์จัก,กรีวัตรวิวัชรวงศ์ท่านอินดอกเตอร์วัชรีวิวัชรวงศ์ และมีคณิษฐาคือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยหากย้อนไปหลังจากเสร็จสิ้นพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนมานีโดยความขัดแย้งภายในครอบครัวส่วนพระองค์ทำให้หม่อมสุจารนีมหิดลณนะอยุธยาในขณะนั้น พาพระโอรสพระธิดาไปประทับยังสาราชอาณาจักรภายหลังพระบาทสมเด็จพระบชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวรรณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระธิดาองค์เล็กมาประทับในประเทศไทยกระทั่งวันที่13มกราคมพศ2540มีหนังสือผ่านสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสาราชอาณาจักร แจ้งต่อส่วนราชการที่เกี่ยวข้องว่าท่านชายทั้งสี่พระองค์ได้ถูกถอดออกจากสถานะพระราชวงศ์และไม่มีสิทธิ์ในการใช้ฐานนันดรหม่อมเจ้าอีกต่อไปโดยทรงเปลี่ยนให้ใช้นามสกุลพระราชทานวิวัชระวงศ์แทนนอกจากนี้ท่านอ้นก็มีการเปิดใจผ่านสื่อต่างประเทศ ย้ำเราจากประเทศนี้มานาน27ปีถือเป็นฝันที่เป็นจริงที่ได้กลับมาไม่เคยลืมว่าเป็นคนไทยรู้สึกตื้นตันและสำนึกถึงพระคุณของประเทศชาติอยู่เมืองนอกมานานแต่ไม่เคยลืม นอกจากนี้ตลอดทั้งวันในโลกโซเชียลก็มีการกล่าวถึงการเดินทางกลับประเทศไทยของท่านอน้นหลังพำนักอยู่ในต่างประเทศมานานตลอดกว่า25ปีในครั้งนี้อย่างล้นหลามจนขึ้นเทรน์อันดับหนึ่งของทวิตเตอร์ท่านอ้นปัจจุบันในวัย42ปีเป็นโอรสที่แอคทีฟและมีบทบาททางสื่อที่โดดเด่นที่สุดในบรรดาสพี่น้อง โดยยังเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆทางสังคมและศาสนาอาทิการจัดแสดงประเพณีและวัฒนธรรมไทยในสหรัฐอเมริกางานบำเพ็ญกุศลต่างๆรวมทั้งงานที่เกี่ยวเนื่องกับพระราชสำนักเช่นการถวายงานพระพรชัยมงคลวันเฉลิมพระชนพรรษาเป็นต้น ซึ่งใน Facebook ส่วนตัวของท่านอ้นก็ได้มีการโพสต์ภาพท่านอ้นนั่งรถตุกๆอยู่ริมถนนรอบเกาะรัตนโกสินทร์จากนั้นมีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายส่วนใหญ่ต่างก็ยินดีที่ได้เห็นท่านอ้นได้กลับมาเมืองไทยพร้อมอวยพรขอให้มีความสุขมากๆในการท่องเที่ยวเมืองไทยเป็นต้น ท่านอ้นจบมัธยมศึกษาตอนปลายจาก Trinity Prep School สหรัฐอเมริกาปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์จาก Stetson University College of Law ประเทศสหรัฐอเมริกา ปริญญาโทสาขานิาติิศาสตร์จาก Stetson University College of Law ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งปัจจุบันท่านอน้นทำงานเป็นที่ปรึกษากฎหมายบริษัทเมลีแอนด์กอร์ดอนและพำนักอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกามาโดยตลอดนอกจากนี้ท่านอ้นยังได้แก้ไขการเขียนสะกดชื่อตัวเองจากวัชระเรศรเป็นวัชเรศรเน,นื่องจากมี